สวัสดีทุกคนวันนี้ทุกคนอยู่กับ Rungrang นะ เราอยู่บนภูเขา บนเทือกเขาแห่งหนึ่ง ซึ่ง ตอนนี้ฝนก็ตกโปรยปลายลงตลอดทั้งวันเลยนะ ถือว่าเป็นป่าดิบฝนก็ว่าได้นะ เบื้องหน้าของเราเป็น เทือกเขานะ เทือกเขาแล้วก็ไกลๆนู้นจะมองเห็นทะเลอย่างชัดเจนเลยนะ ถ้ามองด้วยตาเปล่านี่จะเห็นเป็นทะเลอยู่แอบอยู่หลังเทือกเขาเป็นเส้นตรงนะทุกคน แต่ว่าในกล้องอ่ะไม่ไม่แน่ใจว่าจะเห็นชัดหรือเปล่า สลับซับซ้อนแบบนั้นนะ สวยงามมากๆ นี้เราอยู่ประมาณเกือบเอ่อแปดร้อยเมตรสูงจากระดับน้ำทะเลนะทุกคน เราจึงสามารถเห็นทะเลอยู่สูงกว่าเรานะ บนเทือกเขานู่น ตรงนี้เป็นที่โล่งเราจึงสามารถมองเห็นทะเลเป็นทิวยาวไปได้นะ วันนี้เราจะมาทำที่พักชั่วคราวแล้วก็ ลองหาอาหารที่หาได้ง่ายๆบริเวณป่าแถบนี้ช่วงฤดูฝนแบบนี้ว่าเราจะมีอะไร ที่พอจะกินได้กันบ้างเดี๋ยวอันดับแรกเราจะไปหาเชื้อเพลิงแล้วก็ไปหาเชื้อเพลิงแล้วก็ หาทำเลทำที่พักนะ ช่วงนี้ฝนตก เยอะด้วยเราจะหาที่มันเหมาะสมหน่อยเพราะเราไม่มีอุปกรณ์อะไรมาสำหรับทำที่พักมีมีดแล้วก็ เสบียงนิดหน่อยนะทำที่พักชั่วคราวกันฝน กันฝนเท่าในระยะที่เราอยู่นะเราไม่ได้ค้างคืนที่นี่นะเดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาเชื้อเพลิงกันก่อนนะทุกคนแล้วก็มาทำที่พักชั่วคราวแล้วก็ออกไปหาอาหารสำรวจบริเวณพื้นที่แถบนี้ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะไปกันเลย ตอนนี้เรามาหาเชื้อเพลิงเพื่อ จะเอาไว้ใช้ก่อไฟนะทุกคน เชื้อเพลิงที่ดีในหน้าฝนก็น่าจะมีแค่ ไม้ไผ่นะไม้ไผ่แห้ง เดี๋ยวเราไปหาไม้ไผ่แห้งกันก่อนนะ ทุกคนตอนนี้เราเจอที่เหมาะที่จะทำที่พักแล้วนะ บริเวณพุ่มไม้นี้แล้วก็เดี๋ยวเคลียร์ตรงนี้นะ เป็นที่พักกันฝนกันลมอะไรได้ชั่วคราวพอดีนะแล้วก็ เรามาเจอกับ ผ้ายาง ไม่แน่ใจว่านายพรานทิ้งเอาไว้หรือเปล่านะแต่พอดีเราจะใช้อันนี้มุง เป็นหลังคากันฝนได้พอประมาณเลยนะถือว่าโชคดีมากๆแล้วเนี่ยก็คือเชื้อเพลิงที่เรา ไปหามาเมื่อกี้เป็นไม้ไผ่นะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะก่อไฟติดไหม ไม้ไผ่ค่อนข้างที่จะชื้นเลยนะทุกคน ไปเดี๋ยวเราเคลียร์ตรงนี้กัน ต่างพยางใกล้เสร็จแล้วนะทุกคนก็ถือว่า พอเสร็จแล้วก็กันฝนได้ระดับหนึ่งนะเดี๋ยวเราใช้เถาวัลย์ขึงไปด้านนี้อีกสองมุมนะ ก็จะ เสร็จแล้วเนาะ พอเรามารอบหลังเราก็จะได้มาพักตรงนี้มันก็จะใช้ได้ ชั่วระยะเวลาหนึ่งไม่ต้องทำที่พักบ่อยเมื่อเราขึ้นมาบนป่าอีก ในครั้งต่อไปนะทุกคน ตอนนี้เราทำที่พักเสร็จแล้วนะทุกคนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็เราจะต้องก่อไฟแล้วนะเพราะพอมันมีร่มแล้วยุงเยอะมากๆเลยนะเดี๋ยวเรามาก่อไฟ กันว่ามันจะติดหรือเปล่านะ เชื้อเพลิงของเราค่อนข้างที่เปียกมากๆเลยนะ ไม้ไผ่อะด้านนอกเปียกแต่ด้านในค่อนข้างที่จะแห้งอยู่นะทุกคน เราลองมาเสี่ยงดูนะว่าจะติดหรือไม่นะ ถ้าก่อติดไม่ได้นี่ยุง ยุงเยอะมากๆเลย ทุกคนในการเข้าป่าหน้าฝนซึ่งมีฝนตกตลอดทั้งวันแบบนี้ การสวมชุดสำคัญเหมือนกันนะ ต้องใส่แบบ แขนยาวขายาวแล้วก็รองเท้าแบบนี้นะ กันยุงกัน แมลงกันอะไรแบบนี้ได้นะ โดยเฉพาะยุงนี่ชุมมากๆเลยนะในช่วงหน้าฝน เดี๋ยวสำหรับวันนี้เราก็ก่อไฟติดแล้วนะ แล้วก็ทำที่พักเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปหา หาอะไรเพื่อเป็นเสบียงกลับกันนะว่าเราจะได้อะไรกันบ้างในช่วงฤดูฝน นี้นะ แต่เมื่อกี้เห็นเห็ด เห็ดชนิดหนึ่งที่เราสามารถเอาไปทำอาหารได้นะ บริเวณนี้เป็นเห็ดจมูกหมูนะทุกคนเดี๋ยวพาไปดูนะ ลักษณะแบบงอกเต็มไปหมดเลยนะ นี่ เมื่อกี้มากลาง ผ้ายางเห็นนะ นี่คือลักษณะของเห็ดจมูกหมูนะ ซึ่งงอกชุกชุมในช่วงฤดูฝน นี่ดอกเล็กๆงอกตามไม้ผุนะ นี่โดนเหยียบเละละ หลายดอกมากๆเลยนะ นี่ก็เรา เราสามารถเอาไปทำอาหารได้นะ โดยล้างเศษดินเศษทรายให้สะอาด เนื้อด้านในก็จะเป็น น้ำเป็นวุ้นๆแบบนี้นะ ลักษณะแบบนี้เราสามารถเอาไปต้มยำหรือว่า แกงจืดหรือ สามารถกินดิบๆก็ได้นะ เห็นตรงไหนอีก เป็นชุกชุมในช่วงหน้าฝน เพราะว่าเห็ดชนิดนี้มันดูดน้ำขึ้นไป เป็นน้ำเป็นน้ำเป็นส่วนประกอบของ ของลำต้นของเห็ดนี่เป็นส่วนประกอบ น้ำเกือบแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ นี่เน่าไปแล้วนะ นี่โดนเหยียบ อือหือนี่น้ำเยอะแบบนี้เลยนะ โห สัตว์จำพวก หมูอะไรนี้ก็มักจะชอบกินนะ สำหรับตอนนี้เราก็พัก กันมาสัก ระยะหนึ่งแล้วนะ ฝนก็ค่อนข้างที่จะซาแล้ว เดี๋ยวเราจะออกไปสำรวจป่าแถบนี้กันว่า มีอะไรที่งอกขึ้นมาในช่วงฤดูฝน บ้างที่เราจะเอากลับไปทำเมนูได้บ้างนะทุกคน สำหรับที่พักตรงนี้เราก็จะไว้แบบนี้นะ เผื่อเอาขึ้นมารอบหน้าเราก็จะได้มาพักตรงนี้อีก ถ้ามันยังอยู่สภาพดีอยู่ ถ้าว่าอ๋อ ยังไงเราก็ซ่อมแซมพอที่จะให้มันอยู่ได้ เพราะพลาสติกนี้ค่อนข้างที่จะอายุ ยาวอยู่นะ น่าจะอยู่ได้นานอยู่ เดี๋ยวเราจะเอาเสบียงอะไรไปด้วยเลยนะ ก็ไปสำรวจป่ากันนะว่าเราเจออะไรกันบ้าง นี่คือร่องรอยของพายุฝนนะ ไม้หักทั่วป่าเลยนะทุกคน ไม้โค่นหักแบบนี้เลย ลมแรงมากๆเลยนะในช่วงนี้ ลมแรงแล้วก็ อ๋อ ฝนตกทำให้ต้นไม้อมน้ำนะ น้ำหนักก็เลยเพิ่มโดนลมอีกก็เลยโค่นได้ง่ายๆ เรามาเจอรังผึ้งที่เคยเจอเมื่อรอบที่แล้วนะ แต่ว่าร้างไปแล้วในช่วงฤดูฝนนี้นะทุกคน คาดว่าอาจอพยพไปอยู่ในถ้ำหรือว่าที่ที่ไม่โดนน้ำฝนนั่นเอง รังใหญ่มากๆ น่าเสียดาย มากเลยนะที่เราไม่ได้เห็น ในครั้งนี้ เรามาเจอต้น พืชกินได้ชนิดหนึ่งนะ โคตรใหญ่ ใหญ่มากๆเลย ไม่ ไม่แน่ใจว่าทุกคนเคยเห็น ต้นที่มันใหญ่ขนาดนี้หรือเปล่า ดู สูง สูงท่วมหัวเลยหัวขึ้นไปเยอะเลยนะ ลักษณะนี่ก็คือเป็นบุกคางคกนะทุกคน ลายแบบนี้เลยโหใหญ่ใหญ่กว่าขาอีกนะทุกคนดู โห ใหญ่มาก นี่สามารถเอาไป เอาไปกินได้นะทุกคนโดยตัดแบบนี้แล้วก็ตัดใบออกนี่คือลักษณะบุกที่ เอ่อมันใบมันยังไม่บานนะ เหมาะที่จะเอาไปทำอาหารได้อย่างดีเลยนะลักษณะบุกชนิดนี้ชาวบ้านแถวนี้เรียกว่าเป็นบุกคางคกนะทุกคนลวดลายแล้วก็ หนามที่เป็นลักษณะตะปุ่มตะป่ำเหมือนคางคก มันจึง ถูกเรียกว่าบุกคางคกนะ เอาไปทำเมนูได้หลากหลายเมนูเลยนะบุกนี้ ซึ่งมันก็ขยันงอกในช่วงฤดูฝนด้วยเดี๋ยวพาไปดูอีกนะว่ามีต้นที่ใหญ่กว่านี้หรือเปล่านะ มาเจออีกต้นหนึ่งแล้วนะทุกคนดู อันนี้ไม่สูงเท่าไหร่แต่ก็ต้นใหญ่ พอสมควรนะ แล้วก็แถบแถบบริเวณนู้นนะเป็นดงเลย นี่ต้นนี้ล้มใช่ไหม เรามาเจอบุกต้นใหญ่แล้วนะทุกคนสองต้นด้วยกันเลย เดี๋ยวเราจะ ลองเอานำไป ทำเมนูด้านล่างนะ ดูว่า เราจะทำเมนูอะไรได้บ้างนะ สองต้นนี้แล้วก็ด้านนู้นอีกอีก หลายต้นอยู่นะทุกคน เลือกต้นที่มีลักษณะใบยังไม่บานออกแบบนี้นะ มันจะมี เอ่อ ชาวบ้านนิยมเอาไปทำเป็นอาหารนะลักษณะใบที่ยังไม่บานถ้าใบที่บานแล้วก็เอาไปทำได้แต่รสชาติจะแตกต่างกัน นู่นแถวนู้นก็เยอะนะ เต็มหมดเลยบริเวณราวป่า ต้นสูงสูงใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะทุกคน โอ้ย ฝนก็ตกแบบว่าไม่เว้นช่วงให้ ให้หยุดดูนู่นดูนี่เลยนะฝนตกตลอดเลยนี่ตอนนี้ก็ตกอีกแล้วนะสำหรับป่า <laughs> เรียกว่าป่าฝนแล้วกัน ช่วงนี้ตกมาเป็นเกือบสิบวันแล้วนะ สำหรับคลิปนี้ถ้าใครดูแล้วก็ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดเอ่อ ติดตามให้กับ My rungrang ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็เพื่อได้เจอกันในคลิปต่อๆไปนะ เพื่อสร้างสรรค์ อะไรให้ทุกคนได้มารับชมกันอีกนะ สำหรับคลิปนี้เราก็มาสำรวจป่าทำที่พักหาของป่าไปทำเมนูเป็นอาหารถ้ามีโอกาสคลิปต่อไปเราอาจจะทำเมนูบุก ให้ทุกคนได้ชมกันว่าบุก คางคกที่เราเห็นเจอต้นใหญ่ๆเนี่ยเอาไปทำเมนูอะไรกันได้บ้างนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ จบแค่นี้แล้วกันเดี๋ยวก็จะกลับลงไปแล้วนะทุกคน ก็จะนำบุกลงไปด้วยนะ เลือกต้นที่มีลักษณะ ใบ มันห่ออยู่แบบนี้นะลงไป สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะทุกคนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบาย